สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับสู่ช่องเจ้ตุ่มพารวยนะคะ ให้ชมวิวภูเขา วิวสวยมาก บ่เห็นหรอกเองเห็น เองเห็นเขาไม่เห็น ดูเหมือนแค่ เรียกอะไร ไอ้เนี่ยใจดูภูเขาเนี่ย วิวสวยมากเลยนะคะหมอก
ชมพูประกาศนั่งเดียวเมานี่รถ ชมพู
<laughs>
เมารถนี่ก็ลงเขา
รถตะวัน ชมวิวนะคะพี่น้อง ไปดงผักวนขักวันนี้เนาะวนซ้ายวนขวา อันนี้ก็ได้วนอะไร ภูเขา สวยมากวิวภูเขา ทะเลในม่านหมอกฟ้าจดฟ้าจดฟ้าจดดินฟ้าจดภูเขา เที่ยวกันไหมอันนี้เขา วังน้ำเขียว กำลังลงเขาวังน้ำเขียว ตะวันแยงตา แซงสามเลยเหรอ
สวยงามเนี่ย นี่แหละเวลาขากลับขึ้นเขา
ภูเขา
อยู่ข้างนี้นะ ข้างนี้นะ เลี้ยว
อะไร ชมวิวค่ะชมวิวขึ้นรถชมวิวเขาวังน้ำเขียว มันดูว่ามันสูงเนาะ สูงเติบอยู่ด้วยเนาะ จาก 1 กิโล ชมวิวบรรยากาศ วังน้ำเขียวเขาวังน้ำเขียวค่ะโอ้ยดูทะเลในม่านหมอก ภูเขาในม่านหมอก ว่าเขาภูพานกับว่าน่ากลัวเขาทางไปอันนั้นหรอก เขาบังเฮย น่ะอย่างงามเลยทะเล ในม่านหมอก ปิดอันนี้ไว้
จบแล้วลงเขา
เขาปิดไว้เนาะ
ลงเขาจบแล้ว
ก็โอ้มันคือห่าง
ชนนี่แล้ว
บ่
เสียหลัก
สวยมากพี่น้อง
สิ้นสุดแล้วลงเขา
ทางลงเขาสวยมาก
อยู่ในจุดที่ลงลานได้อยู่ จุดลงลานได้ ลงไป
ดูภูเขา เขาสวย อะไรสวยจัง
ไปว่าโทรทักโทรหายรถทำงานมัน
ฮะ
โทรหายรถทำงาน กด ตัวล่าสุดเด้อ ล่าสุด
ก็เบื่อนะ
นะ
ก็เบื่อนะ
เออโซเบื่อ ลายบ่มีแต่อันเอาพื้นที่ ถามรถขับจะม่วง รถทำงานจะม่วง เดี๋ยวนี้อยู่ดงล้านเลยเด้อ ลงเขา ลงเขาใหญ่เขา
ไหนน่ะ
เนี่ยดงล้าน
ตู้เห็นนั่นโน้ตตู้เห็น
มีอะไรไปเรื่อยๆว่าที่ล่าสุดนั่นน่ะ
ล่าสุดล่าสุด กดอันล่าสุดก็ได้อะ
ว่าไงปู่เด้อเขาเดี๋ยวจะว่ามึงคุยเลย
โน้ตเนี่ยนะ
เออ
วังใหม่
เดี๋ยวนี้ว่าปู่ว่าเนี่ยมันหลับได้เนี่ย ทำงานยังหน่อยถามมันเด้อ
โอ้ต้นหางนกยูงกำลังสวยโอ้สวยมากเลย
หรือว่า
สวยมากเลย
ไงปูนะวะ
<laughs> ว่าตัว
ทำงานยัง
ทำงานยัง
ฮะ
ทำจงบ่ได้นี่
จำเสียงมาเลยนะ เออ
ทำงานยังถาม
ทำงานยัง บ่ได้ทำงานในวันน่ะ
เดี๋ยวจะแวะไปหาเด้อ
เดี๋ยวอีแวะไปหาเลยนะ เดี๋ยวควรดีแวะไปหา
เอาคือประทำวันนี้คือประทำเอาวันนี้เอาเสาร์อาทิตย์หยุดนี่
วันอาทิตย์อะไร
เออวันเสาร์ด้วยเหรอ
วันเสาร์เออวันเสาร์
วันเสาร์
โอ้จะกลับวันไหนกี่นี่ วันที่3
มันก็ผอมปูนี่มัน
กลับของปู่วะเหรอ โอ้กลับแต่คน โอ้ เดี๋ยวพอมึงไปหลับเนี่ย โอ้ เดี๋ยวนี้อยู่ดงล้านปู่อยู่ดงล้านอยู่ ลงเขามาเลย ดงล้านทางเขาไอ้หน้าดีนี่แหละดงล้าน ที่วันหลอดอุโมงค์อะนะ หายไปแปะฝ่าเถอะ คุยไปแปะฝ่าดู
ไปทำงานแล้ว ชลบุรี แม่น
ดอกหางนกยูงสวยมาก
เออ
ป้าดสีสมงามแต่ละ อันนี้สีแดงอันนี้สีแดง
แค่นี้แหละ
อืม อืม
เออ
ขอบคุณนะคะทุกท่านขอบคุณทุกการติดตาม ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกเลิฟทุกคอมเมนต์ขอบคุณมากมาย ขอบคุณทุกน้ำใจไมตรีที่มอบให้นะคะเฮงๆรวยๆปังๆ
เอา
ฟัง
ค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณนะคะ